สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชญ์คนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ มาดูนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ เอ่อ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนา ในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภควรมูอย่างไรในช่วงเดือนเมษายนปีใหม่ของไทย ถึงจะเฮงถึงจะปัง ก่อนอื่นมาดามจะขอจับโดมิโนสามชิ้น เพื่อเป็นการพยากรณ์ว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราจะใช้ไพ่บัตรกรรมการในการ แก้เคล็ดนะคะ ในการเสริมดวงว่าไปมูแบบไหนถึงจะเฮงถึงจะปัง อยากรู้ว่าในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีพฤษภที่ได้ชื่อว่า เป็น เป็นราศีที่ดีอันดับหนึ่งในช่วงของปี ปีมังกรนะคะ ทีนี้ถึงจะดีอันดับหนึ่งมันก็จะต้องมีเรื่องติดขัดกันบ้างในบางสิ่งบางอย่าง มูอย่างไรให้มันเฮงไม่ให้มันปัง ให้มันไหลลื่น เรามาดูกัน ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณนะคะ ค่ะ ชิ้นที่หนึ่งได้ห้าหนึ่ง ชิ้นที่สองได้เก้าห้า ชิ้นที่สามได้หกศูนย์ เขาบอกว่าในช่วงของเดือนเมษายนชาวราศีพฤษภเอง เป็นช่วงของการที่เรียกว่า กำลังศึกษาหาความรู้ หรือเป็นช่วงของการที่ค่อนข้างจะอีโก้สูง ในเรื่องการในเรื่องความคิดนะคะ แต่ก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะ กับผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าในที่นี้เขาบอกชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ เป็นช่วงของการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การช่วยเหลือ หรือใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับด้านเป็นครูบาอาจารย์ หรือทำอะไรเกี่ยวกับ ด้านความเชื่อ หรือใครทำอะไรเกี่ยวกับด้านศาสนา หรืออาจจะ ทำอะไรเกี่ยวกับด้านวัตถุมงคล หรือใครที่ทำเกี่ยวกับ สักยันต์อะไรต่างๆใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีงามเลยทีเดียวไปได้ดีไปได้สวยไหลลื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินดีไหมการเงินเขาบอกว่าดีก็จริงสำหรับชาวราศีพฤษภดีก็จริงแต่ว่ามันมีการมีเกณฑ์ของการต้องช่วยเหลือ คนในครอบครัวอยู่ตลอดเวลานะคะช่วยเหลือและดูแลในที่นี้เป็นการช่วยเหลือแบบเต็มใจช่วย ไม่ได้เป็นการที่เรียกว่าถูกบีบบังคับหรือจำใจช่วยเป็นการช่วยเหลือแบบเต็มใจช่วยบางคนก็อาจจะดูแลผู้หลักผู้ใหญ่บรรพบุรุษ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย เป็นคนค่อนข้างแนวนี้ต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นแนวของลูกกตัญญูลูกหลานกตัญญูก็ว่าได้เพราะฉะนั้นถามว่ามันจะมีอะไรติดขัดหรือแบบนี้ในเมื่อ โดมิโนขึ้นมาดีเพราะฉะนั้นให้บัตรกรรมการมาชี้ดูนะคะว่าชาวราศีพฤษภเองอะไรที่ติดขัดแล้วจะต้องแก้ไขเรื่องไหน ในที่นี้ ถ้ามาดามมองเขาบอกถึงว่าชาวราศีพฤษภเองมีเกณฑ์ของการที่จะต้องทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันอย่างเช่นคุณอาจจะทำงานไปด้วยและศึกษาต่อเพิ่มเติมไปด้วยนะคะเพื่อที่จะส่งส่งเสริมให้คุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีเกณฑ์ของการที่จะได้โยกย้ายองค์กรได้เปลี่ยนแปลงองค์กรได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถึงจะช้าหน่อยแต่ได้ชัวร์นะคะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าต้องไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะในที่นี้ผู้หลักผู้ใหญ่รักคุณนะคะเมตตาคุณอยู่แล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่ น่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนกำลังช่วยเหลือผลักดันคุณแบบลับๆไม่เปิดเผย ให้คุณโดยเสน่หาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้ขึ้นมาดูแล้วไม่มีอะไรที่จะน่าเสียเลยแต่เรามาดูว่าให้บัตรกรรมการช่วยส่งเสริมตรงด้านไหนคำว่าบัตรกรรมการมาดามไม่ได้ใช้นานแล้วนะตั้งไม่ได้ใช้มาเกือบหลายเดือนแล้วแหละ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ก็บอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตรงประเด็นกับทุกๆคนที่กำลังจะมีเกิดขึ้นแล้วควรต้องแก้ไขในจุดนั้นมาดามจะให้ไปทั้งหมดสามหัวข้อให้คุณทำเลือกเอาว่าจะทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งหรือทำทั้งหมดเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณใบแรกนะคะ ได้ใบที่ เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดทีละหัวข้อกันใบที่สองได้ใบที่สิบห้า ใบที่สามได้ใบที่สามสิบสอง ใบแรก ได้ใบที่ เจ็ดสิบห้าเขาบอกว่า ทุกคนเดี๋ยวนี้สมัยนี้ใครๆก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือด้วยกันทั้งนั้นให้ตั้งหน้าจอ รูป ให้ตั้งหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะเป็นรูปพระปางนาคปก พระปางนาคปกเนี่ย แล้วไพ่ใบที่เจ็ดสิบห้านั่นหมายถึงว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปัก เอ่อคุ้มครองดูแลคุณอยู่ เป็นพญานาคนะ นะคะให้ขึ้นรูปเป็นพระปางนาคปก แล้วก็หรือเป็นรูปพญานาคก็ได้นะคะบางคนไม่มีพระปางนาคปกแต่มีรูปพญานาคสวยๆเอาขึ้นหน้าจอเลยนะคะ ขึ้นหน้าจอให้ขึ้นในวันเสาร์ วันเสาร์แรกของเดือนเมษายนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาวันไหนคือวันเสาร์คุณให้เริ่มต้นตั้งหน้าจอเป็นรูปพระปางนาคปกหรือเป็นรูปพญานาคในวันเสาร์เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่จะถ้าจะให้เฮงและให้ปังจริงๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ให้ตั้งเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีหรือถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานั้นยังไม่สะดวกให้เริ่มไปเริ่มต้นตั้งใหม่ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อพระปางนาคปกจะปกปักคุ้มครองดูแลปัดเป่าพยานอันตรายใดๆให้ให้หายไปหรือให้หนักเป็นเบาเขาบอกว่าวันเสาร์โทษทุกภัยทายเสาร์กำลังมีคนกล่าวร้ายให้โทษ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภอยู่นะถึงแม้ในปีเอ่อในปีเนี้ยราศีพฤษภเป็นปีที่โดดเด่นเป็นอันดับหนึ่ง ของทุกๆราศีนะคะแต่อย่าลืมนะว่าเมื่อเวลาเราโดดเด่นย่อมมีภัยเกิดขึ้นเสมอย่อมมีคนที่จะอิจฉาเรา ใบแรกเลยเป็นวันเสาร์เขาบอกว่าโทษทุกภัยทายเสาร์มีคนกำลังใส่ร้ายป้ายสีทำให้การงานหรือการทำอะไรของคุณก็แล้วแต่ติดขัดหรือถ้าเขารู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนรักและเมตตาคุณเขาอาจจะเข้าไปยุแย่ ทำให้ผู้ใหญ่ฉุกคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือจะจริงแต่ถ้าเราเอาพระปางนาคปกเนี่ยขึ้นหน้าจอไว้ท่านจะคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นออกไปแล้วคอยคุ้มครองดูแลคุณให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อคุณนะคะใบต่อมา เลือกซื้อรองเท้าให้เด็กหรือให้แฟน ในที่นี้ให้แฟนมันก็เหมือนกับ มันธรรมดาเนาะ ถ้าเราไปให้เด็กโดยเฉพาะเป็นเด็กที่ยากไร้ เด็กจรจัด เด็กที่อยู่ตามทางข้างถนน บางคนเขาไม่มีรองเท้าใส่ เขาเดินเท้าเปล่า ขนาดเราเดินแล้วบางทีเราใส่ถุงเท้า แล้วลองเดินย่ำพื้นดูดิ ร้อนเท้ามากเลย เราซื้อรองเท้าให้เด็กในวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เนี่ย สองคู่ก็ได้ ถ้ากำลังทรัพย์ของเราดีพอ กำลังของวันจันทร์คือสิบห้า ซื้อสิบห้าคู่ก็ได้ การซื้อรองเท้ามันเป็นคู่ นั่นหมายถึงว่าชีวิตความรักของเรา จะไม่มีอุปสรรคใดๆมาติดขัด หรือจะราบรื่น หรืออาจที่จะสำหรับใครบางคนที่ กำลังเริ่มต้นจะมีความรัก มักจะเจออุปสรรคจากผู้หลักผู้ใหญ่ มักจะเจอคนกลั่นแกล้งคอยใส่ร้ายป้ายสี ว่าเราเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เราซื้อรองเท้าเป็นคู่ชีวิตได้ไม่หลายคู่นะคะ ซื้อรองเท้าสองคู่ก็ได้ สิบห้าคู่ก็ได้ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของคุณ แจกเด็กนะคะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา แต่ถ้าจะให้เฮงให้ปังจริงๆ คือ ซื้อแจกนะคะ ซื้อวันไหนก็ได้ แต่แจกนะ แจกในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจะเฮงจะปังมากที่สุดนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราลืม นึกขึ้นได้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะคะ แจกสองคู่ก็ได้นะ แจกสิบห้าคู่ก็ได้นะ แล้วแต่กำลังทรัพย์นะคะ อันนั้นเป็นกุศลของตัวคุณเอง เสริมให้คุณ เอ่อ มีชีวิตที่ ไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยว ไม่ต้องคิดคนเดียว ไม่ต้องทำอะไรตามลำพัง มีคู่คิด มีเพื่อน มี คนข้างกายนะคะ ใครที่โสดมานานก็มีเกณฑ์ที่จะได้ได้คู่ได้นะคะ ใบต่อมา ให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ อืม แสดงว่าโทษเขาบอกไงโทษทุกภัยทายเสาร์ แปลว่า ผู้ที่เกิดราศีพฤษภกำลังมีคนใส่ร้ายป้ายสีคุณจริงๆนะ ในด้านหน้าที่การงาน เขาบอกให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันอังคาร สิบจบ ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แต่แต่ถ้าจะให้ดีให้เฮงให้ปัง ควรสวดในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเจ็ดนาที หรือ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ในช่วงช่วงวันอังคาร วันอังคารเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ แสดงว่าในช่วงนี้การงานของคุณมีเรื่องติดขัด มีคนใส่ร้ายป้ายสี มีคนขัดแข้งขัดขา การที่จะได้เปลี่ยนแปลง การที่จะได้โยกย้ายองค์กร การที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการที่เราจะได้ ขึ้นได้ขึ้นเงินเดือน มีคนคอยขัดแข้งขัดขาเราอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราสวดพระคาถาประจำวันเสาร์ วันเสาร์ปีนี้ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เนาะแต่หลังสงกรานต์มาดามยังไม่ได้เช็คดูเลยว่า คืออะไรบ้างก่อนสงกรานต์เนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าไปเนี่ยวันเสาร์ยังเป็น ธงชัยอยู่นะคะสวดพระคาถาประจำวันเสาร์ทำให้ธงชัยนั้นความหมายของคำว่าธงชัยคือชัยชนะต่างๆ ชัยชนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเราด้วยการซื้อรองเท้าเป็นคู่ทำให้มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเราไม่ต้องทำอะไรโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ต้องทำอะไรที่ต้องคิดคนเดียวมีคนคอยช่วยเหลือคอยเอ่อแล้วก็ทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรอะ รองเท้าคือสิ่งที่รองรับ ทำให้เราไม่ต้องไปถูกขวากหนามไม่ต้องไปถูกความร้อนเพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าการซื้อรองเท้าให้คนที่เขายากไร้หรือคนที่เขาไม่มีรองเท้าจะใส่ทำให้เราเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากหรือเวลาที่เราถูกใครกลั่นแกล้งหรือเวลาที่เรากำลังจะเจอขวากหนาม เราจะมีคนมาคอยรองรับเราเราจะมีสิ่งสิ่งที่ดีบุญบารมีที่เราทำเอาไว้คอยรองรับเราเมื่อทำแล้วนะคะอย่างเช่นว่าตั้งหน้าจอเป็นพระปางนาคปก เราก็ควรสวดพระคาถาของบทพญานาคด้วยนะคะไป search ดูใน Google มีนะ ส่วนพอเราทำบุญด้วยรองเท้าให้กับเด็กแล้ว กรวดน้ำนะคะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ กล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรและอโหสิกรรมให้กับคนที่ล่วงเกินเราทั้งที่เรารู้และที่เราไม่รู้ต้องอโหสิกรรมจากใจจริงไม่ไปผูกพยาบาทคาดพยาเวรปล่อยเขาไปเดี๋ยวเอ่อเจ้ากรรมนายเวรก็จัดการเขาเองเราไม่ต้องไปจัดการใครเราอยู่ของเรานิ่งๆเฉยๆบุญกุศลจะสะท้อนกลับมาหาเราส่วน สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันในวันอังคารสิบจบเมื่อสวดเสร็จแล้วนั่งสมาธิสักสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีแล้วก็ ถวายผลบุญให้กับพระประจำวันเกิดนะคะให้กับพญานาคให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้านเรา แล้วค่อยให้กับให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็กรวดน้ำนะคะกรวดน้ำลงดินหยาดน้ำลงดินฝากพระแม่ธรณีสิ่งใดที่ไม่ดีลูกขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรขอให้จากนี้ไปเมื่อพระแม่ธรณีรับเอ่อ รับคำขอร้องจากลูกไปแล้วช่วยนำสารนี้ไป ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของลูกให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมต่อลูกแล้วตัวคุณ ก็ หมั่นสวดมนต์นะคะทุกวันอังคารในบท พระคาถาประจำวันเสาร์ในวันอังคารทุกๆวันอังคารเพื่อให้ด้านหน้าที่การงานของคุณไหลลื่นไปได้ด้วยดี พระคาถาประจำวันเสาร์วันเสาร์อย่าลืมนะเป็นพระปางนาคปก เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มีพญานาคตามคุ้มครอง อย่างที่ตอนแรกมาดามหยิบเอ่อ โดมิโนขึ้นมาเราไม่รู้ได้เลยนะว่าเราจะเปิดเจอไพ่อะไรแต่มาดามบอกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงเดือนเมษายนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามติดตัวคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ประพฤติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบจะกลับย้อนกลับมาหาคุณ ทำดีได้ดีไม่จริงที่ว่าทำดีไม่เห็นจะได้ดีทำชั่วได้ดีมีถมไปไม่จริง มาดามขอเถียงมาดามเองเนี่ยใครที่ชนกับมาดามมาดามนิ่งอย่างเดียวเลยให้สิ่งที่เขาชนเนี่ยเราชนเขาชนเรามาเหมือนกำแพงเหมือนเขาสาดน้ำใส่เรามาแรงๆแล้วเราเป็นกำแพงมันสะท้อนกลับไปหาคนนั้นหมดเชื่อมาดามนะคะแล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองได้มาดามไม่ได้บอกให้คุณน่ะโอนเงินมาแล้วมาดามจะทำบุญให้นะอันเนี้ยไปทำเองใครเชื่อก็ทำใครไม่เชื่อมาดามไม่ได้บังคับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทำก็ได้เองไม่ทำคุณก็อาจได้ในส่วนที่คุณอาจจะทำอย่างอื่นมาก็ได้นะคะจบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับ เอ่อใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้มาดามนะหรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดไปที่ Facebook มาดามค่ะทัก inbox ไปนะคะว่ามาจาก YouTube ขอดูดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ไปสอบถามรายละเอียดค่าครูใน inbox ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ